จากในซีซั่นที่แล้วยูจีนได้ติดต่อกับใครคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองคอมมอนเวลเธอบอกว่าเธอเนี่ยชื่อสเตฟานี และในซีซั่นสุดท้ายนี้ พวกเขาจะได้พบกับสเตฟานีหรือไม่ และคนที่ชื่อสเตฟานีจะมีอยู่จริงๆไหม แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกัน ขอคนละสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ เวลาที่ผมลงคลิปท่านจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกเลยครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ Let's go เราจะมาเริ่มกันในภาพนี้ครับ ในภาพที่ยูจินกับหญิงคนหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่านี่อาจจะเป็นสเตฟานีก็ได้ แต่ว่าแฟนๆชาวต่างประเทศนั้น เขาบอกว่านี่เป็นสเตฟานีตัวปลอม ซึ่งเธออาจจะใช้ชื่อสเตฟานีเพื่อหลอกให้ยูจีนมาที่นี่ก็ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ในซีรีส์มีข่าวออกมาว่า คนที่รับบทเป็นสเตฟานีเขาก็คือมาร์กอตบิงแฮมที่เธอจะมีลักษณะอีกแบบหนึ่ง ในตัวอย่างมันจะมีภาพของหญิงคนหนึ่ง ที่เธอเป็นคนเดียวกันกับคนในภาพที่นั่งอยู่กับยูจีนบนม้านั่งและกำลังกินไอศครีมอยู่ ซึ่งเธอคนนี้รับบทโดยลิซ่าล็อบ แฟนๆต่างประเทศนั้น เขาคิดว่านี่อาจจะเป็นสเตฟานีตัวปลอมก็ได้ เพราะงั้นเราจะมาดูกันว่า ในทฤษฎีต่างๆนั้น เธอคนนี้เป็นสเตฟานีตัวปลอมหรือไม่ ซึ่งใน comic เราจะเห็นได้ว่าสเตฟานีเธอเป็นคนแอฟริกันอเมริกัน คืออารมณ์แบบคนผิวสีอะไรงี้ และใน comic เธอก็ไม่แน่ใจว่ายูจีนเนี่ยชอบเธอหรือเปล่า และเธอก็ลองใจด้วยการสวมวิก แต่ว่ายูจีนก็ไม่สนใจ และเขาก็ชอบมันทั้งสองแบบ และพวกเขาก็ออกเดทกัน เราจะเห็นได้ว่ามีชุดผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่นั่น ยูจีนคุยกับสเตฟานีซึ่งเธออาจจะมีชื่อว่าสเตฟานีจริงๆ แต่ว่าเธอไม่ใช่คนเดียวกับสเตฟานีที่คุยกับยูจีนผ่านวิทยุ มีคนเป็นจำนวนมากที่อยู่ที่นั่น มันอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้ ที่จะมีคนที่มีชื่อเหมือนกัน ซึ่งภาพในกองถ่าย เราจะเห็นผู้หญิงคนนี้สวมชุดคล้ายๆกับยูจีนในตัวอย่าง และมีซอมบี้อยู่รอบๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับว่านี่มันเป็นงานในคุกที่ให้สำหรับนักโทษอะไรอย่างนั้น ซึ่งมันน่าจะลำบากแน่ๆ มาดูในภาพนี้กันต่อนะครับ เป็นภาพของมาร์กอตบิงแฮมที่เธอนั้นอยู่ที่ AMC The Walking Dead นี่แหละ เธอคือคนที่ติดต่อกับยูจีนในวิทยุสื่อสารใน The Walking Dead ซีซั่นที่ 10 ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้แล้ว และนี่คือมาร์กอตบิงแฮมที่ดูเหมือนสเตฟานีมากกว่าซาร่าล็อบที่แสดงเป็นหญิงในภาพที่นั่งคุยกับยูจีนโดยลักษณะการแต่งตัวและเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว มันคล้ายกับสเตฟานีใน comic เลยครับ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้แน่ชัดว่ายูจีนกับสเตฟานีเขาคบกันหรือไม่ แต่ในภาพนี้เราจะเห็นประกาศตามหาคนหาย ซึ่งถ้าลองซูมเข้าไปใกล้ๆแล้ว เราจะพบกับข้อความที่ว่า ให้ติดต่อกับยูจีนพอตเตอร์ ถนนหมายเลข 182 ซึ่งถ้ามันไม่มีอยู่ในซีรีส์แล้ว มันอาจจะเป็นภาพที่จัดขึ้นมาเพื่อสับขาหลอกคนดูก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นจริงแล้วแล้วก็ เธอนั้นจะหายตัวไปที่ไหนกันล่ะ หรือว่าเธออาจจะถูกสังหารจากกลุ่ม Commonwealth งั้นหรือ อันนี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไร ว่าสเตฟานีคนนี้เป็นตัวปลอมหรือตัวจริง ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ